แห่งหมู่บ้าน เมตาวะ นะครับ รับบทบาทโดยน้องบูม อดิเทพ พระเอกสรำนำเสน่ห์ริเก ผิวกา รับใช้ผู้ชมที่เคารพครับ อยู่กับพ่อ เตโมยิน พ่อบังคับให้ซ้อมแต่เพลงดาบเพลงทวนเพราะพ่อเก่งเพลงทวนนะครับ น้องบูมออกแล้วจ้า ขาวผ่องเมืองสุพรรณ ปีนี้อายุ 18 ขวบแล้วนะครับน้องบูมอดิเทพ
ใกล้ได้บวชลูกชายเขาอีกแล้วเนาะ
ต้องตื่นแต่เช้า เฝ้า ฝึกซ้อม เพราะพ่อ ไม่ยอมให้พัก เฉพาะเพลงทวน ส่วนมาก ลูกจึงไม่อยาก เห็นหน้า ไม่เคยดูหนัง ละคร ไม่เคยได้นอน กอดสาว แม่แก้มแดงแดง แข้งขาวขาว ไม่เคยกับเขา เลยค่ะ แม้แต่สตรี เพศแม่ ชีบาได้แต่ มองตา
ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนเลย
โอ้รางวัลนะครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องบูมอดิเทพนะครับ
เมื่อก่อนบ้านอยู่นนทบุรี บ้านปลูกผักชี ผักกาด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอให้รวยให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณอย่างสูง
คนพี่จุกนะครับจากวัดดอนกลางนะครับขอบพระคุณนะครับ
ผมย้ายมาอยู่โคราชบ้านปลูกผักกาดผักชี พอย้ายไปอยู่สิงห์บุรี บ้านปลูกผักชีผักกาด
ขยัน
ผมย้ายมาอยู่ ชัยนาทบ้านผมนี่หายสาบสูญ
อ้าว
จะอยู่ที่ไหน นั่นก็ไม่ค่อยเท่ต้องอยู่บ้านเจ๊สมบูรณ์
อันน่าเข้าใจร้องซะด้วยนะมึง
แม่สมบูรณ์กำลังหลับนึกสะดุ้งตื่นเลย
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังเสียงร้องกันสักหน่อย
เสียงอย่างนี้จะฟังทำไม
อย่าขาดที่ยิ่งนึกไม่ออกอยู่
ร้องไปร้องไป
ถึงแม้ซุ้มเสียง จะไม่อร่อย
ขอบคุณแม่เมตตา
โปรดฟังผมหน่อยได้ไหม ไปอยู่ที่ไหน หัวใจมันท้อ เลยไปอยู่บ้านพ่อปัญชัย
น้องภูมิรางวัลนะครับ
อาศัยกันคนละคนมึงก็กูนะ
ขอบพระคุณครับรางวัลที่มอบให้กับน้องบูมอดิเทพ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
พี่เหมียวนะครับผม
ความเมตตาท่านมอบให้นะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ซ้อมมาผิดพลาดพลั้งไปกราบขอประทานอภัยครับเล่นกันครั้งแรกวันนี้เรื่องนี้แล้ววันนี้ไปซ้อมมันซ้อมฉันจุกเลยอ่ะ
ซ้อมอะไรมันถึงซ้อมไม่เกเนี่ย
นี่ค่ะ
ก็คือฮะ
ซ้อมไม่เก
นามว่าชีบา เป็นลูกชาย ของพ่อ เตโมยิน
ใช่
แห่งบ้านเปตวะแห่งนี้
โอ้หมู่บ้านเราชื่อ
เกิดมาเนี่ย
หมู่บ้านเราชื่ออะไรนะ
เปตวะ
อ๋อหมู่บ้านปัสสาวะ
เอตะวะ
เดี๋ยวเปลี่ยนไปนู่นเลยรอในบินงกระเรียง
โอ้โหเป็นอะไรนะ
หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย พ่อเนี่ยฝึกซ้อมวิชาเพลงดาบเพลงทวน ให้กับชั้นชีบา
ใช่
ไม่ใช่ฉันแค่คนเดียวนะทุกคนในหมู่บ้านเปตวะแห่งนี้ ล้วนแล้วแต่มีฝีมือเท่านั้น พ่อคิดอ่านประการในไว้ล่วงหน้าไม่มีใครทราบได้
นั่นสิ
ซ้อมทุกวันเหนื่อยล้านะจะมีคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราหายเหนื่อยทำให้เราอ่อนโยนได้ก็คือน้องสาวมะขิงคนเดียว
มาคิน
ใช่
พูดถึงปุ๊บก็มาปั๊บ
โอ้โห มันก็มาทุกวัน
มา
ใช่
ทุกวันเลย
มีผู้หญิงอยู่คนเดียว
พี่ชิบา พี่ ชีบาค่ะ
ดีนะบอกชีบา เมื่อกี้นี่มีชีเปลือย
เรียกขนาดนี้
ใจหายแวบเลย
ชีเปลือยไหม
ยังไม่มีคนออกมาต้อนรับเลยค่ะสงสัยจะต้องเข้าไปเอง
เสียงใสมาแต่เช้าเชียว
พี่ชีบา
อ้าว
พี่ชีบาค่ะ
พระทิน
จ๋า
มาหาพี่ทุกวันเลยนะมาอีกแล้วเรียกขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า
นั่ง
นี่ มาหาพี่มีธุระอะไรเดี๋ยวบอกมาสิ
มีสิพี่รู้หรือเปล่าฉันเนี่ยนะเก็บเรื่องนี้มาเป็นความลับไว้เวลานานนานแล้วนะก็มีผู้หญิงในหมู่บ้านเราอยู่คนหนึ่งนะพี่แอบรักพี่ด้วยนะ
ในเปตะวะแห่งนี้นะ
ใช่แล้วที่นี่แหละ
โหพระทินเดี๋ยวว่าแต่คนในเตปะวะเนี่ยแอบรักพี่เลย ที่มาคืนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็รักพี่ทั้งนั้นแหละ
มาด้วยความรักทั้งนั้นเลยแล้วนะ
โอ้ยไม่เหลือถึงลุงแกะสักคนมั้งเลย
แหมพี่มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะผู้ชมที่เนี่ยเขารักพี่แบบลูกแบบหลานแบบพี่แบบน้องกันทั้งนั้นแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่สำคัญหรอกนะฉันก็เริ่มมีความรักแล้วนะพี่
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
จะมีความรักคนนั้นเลย
ใช่แล้วจ้ะผู้ชายคนนั้นน่ะหล่อหล่อจะมองทางซ้ายก็หล่อจะมองทางขวาก็หล่อมองตรงไหนก็ดูดีไปหมดเลย
นี่ ดัดจริตพอนะ
ค่ะ
อย่ามากกว่านั้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อรับไม่ได้ตายเลย
พี่รู้หรือเปล่าถ้าฉันพูดไปตรงๆเนี่ยนะฉันก็เขินเขินฉันขอบอกอ้อมๆได้ไหมล่ะ
อ้อมๆเหรอ
ใช่แล้ว
ก็ดีเหมือนกันไหนลองพูดมาซิใบ้มาก็ได้
ฉันเป็นผู้หญิงเนาะพี่จะพูดอะไรไปมันก็น่าเกลียดฉันน่ะรักพี่ชีบาอยากได้พี่ชีบาเป็นผัวจ้ะ
ใช่ มันอ้อมตอนไหนวะ
ไม่กิน
ฮะ
จะอ้อมแล้วเหรอ
นี่พี่รู้เหรอว่าฉันพูดอะไรอ่ะ
ใช่จะบอกรักพี่แล้ว
ฮะ
นี่ รักแบบไหนถ้ารักแบบน้องสาวพี่น้องพี่ก็รักเจ้าเหมือนกันถ้ามากกว่าพี่น้องนะพี่ก็รักเจ้าไม่ได้
พี่ฉันรักพี่แบบผัวเมีย
บังอาจ
ต้องรักแบบพี่น้องสิ
ดูสิ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำนะอ้อมแล้วนะ
แล้วกัน
ไหนบอกแบบอ้อม
เนี่ย
อะไรไม่พูด
ค้อม
จะเอาความสวย มาประสานเอาความหวาน มาเป็นสื่อ
มาเรื่องแล้ว
ลูกก็หลอก
พี่ยังไม่โง่ เหมือนโคกระบือ พี่ยังไม่ดื้อ ตายด้าน
ลงมาคุยข้างล่าง
พี่ขาดคู่ เดินควง เพราะแม่เขาห่วงไม่ให้
สุดยอด
ชี วิตน้องบูม ลูกชาย คงต้อง เลิกใช้ ไอ้นั่น
เฮ้ย
โอ้พูดถึงอะไรเนี่ย
พูดถึงอะไรน่ะ
อย่าคิดลึก
อะไรพูดถึงอะไร
ไอ้นั่นเนี่ยจมูกนี่ไง
เหรอ
เลิกจากจมูก
แหมกูนึกว่าไอ้นี่
อะไร
จมูก
ฟังให้จบก่อน
อันเหรอ
อย่าเพิ่งทักท้วงสิ ยิ่งเกรงๆอยู่
ไม่ต้องเกรงเราปล่อยตามสบายลูก
พูดถึงจมูกนี่
ถ้าไม่มีจมูกนี่สูดกลิ่นหอม
ชีวิตพระเอก ลูกชาย คงต้อง เลิกใช้ ไอ้นั่น
ก็เป็นทันทีเลยนะมึง
ถ้าขาดไอ้นั่น รถมันคงกลอย คนเพอแล้วคอย เจอกัน
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เกลียดอายเขา
ฟังพี่ดีนะ
ทำเนื้อเต้นเล่นตัว
ถ้ารักชู้สาว
หรือพี่หวาดกลัวไม่กล้า
พี่รักเจ้าไม่ได้ ออกจากบ้านไปซะ
อัญมณี มายืนตรงหน้า บอกพี่บุพา ฟังขานเชื่อเธอพี่บุญ เดี๋ยวคนบอกก่อนทำไมบอกอย่างนี้นะฮะ เข้ามาใกล้ๆ
ใจเย็นๆไม่ต้องเกรง
ถูกเราไม่ได้
ใจ
โอ้นี่สู้เราไม่ได้เนอะ
กูนี่เป๊ะทุกฉากเลย
น้องเป๊ะมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ ใจเย็นไหม
บอกพี่บุพา
ใจเย็นๆไล่ไป
ฟังขาน อย่ามัวรอ พ่อสั่งลุย
นะ
ลิเกเลิกไม่คุยลำคาญ
เออไม่รอแล้วลิเกเลิกก็ไม่รอ โอ้โห
ผลักจนหน้า มะขินแตกครับ
พี่ขอโทษ
ไม่ต้องเลย
กินเบาหน่อยก็ได้เดี๋ยวแม่สบู่ตะโกนด่าเอาหรอก
เสียงดัง
ก็ฉันเจ็บอ่ะทำไมผลักแรงขนาดนี้พี่
ไม่ได้ตั้งใจ
ดูสิหน้าฉันแหกหมดเลยเนี่ย
เขาเรียกแตก
เหรอ
เออ
พี่ชัยบาฉันอุตส่าห์บอกรักพี่ดีๆพี่กลับไม่รักฉัน ฉันรักพี่ด้วยหัวใจแต่พี่กลับตอบแทนความรักฉันแบบนี้เหรอไม่เป็นไรวันใดนะฉันขอสาปแช่งพี่ไปเลยสาธุให้ทุกคนในที่นี้เป็นพยานถ้าวันใดพี่มีความรักเมื่อไหร่ขอให้หน้าพี่หล่อๆแบบพี่อะหน้าแหกเหมือนฉัน
แตกเขาเรียกแตก
ไม่จริง
เขาเรียกว่าหน้าแตกไม่ได้หน้าแหก
ตายแล้วนี่แก
โอ้โหไปทำให้มันโมโหน่ะ
ถ้ารู้ถึงพ่อนะฉันตายแน่เลย
ใช่
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
อย่าให้พ่อรู้เด็ดขาด
ฮะ โอกาสดี
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ พ่อไม่อยู่
พ่อไม่อยู่แล้วไง
ไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านอยู่บ้านทุกวันมันเบื่อใช่ไหมถ้าอย่างนั้นไปเที่ยวกันดีกว่า
ต้องหนีไปเที่ยว
ใช่
ไปวะอย่าไปไหนกัน
เทวยินก็ขวางทางชีบาไว้
พ่อ
แล้วมึงบอกไม่อยู่ไงที่ป่า
ก็ทีแรกไม่อยู่นี่มายังไงเนี่ย
ถามว่าวางไว้
มึงไม่ดูให้ดี
ไม่ดูให้ดีอ่ะ สั่งให้ตื่นแต่เช้า แล้วก็เฝ้าฝึกซ้อม ถ้าเหนื่อยพ่อจะยอมให้พัก แต่นี่ชะไหน เชชัยนัก ทำเหมือนจะลัก หลบหน้า จะไปเที่ยวบ้านไหน หรือไปบ้านนอกเหตุใด ไม่บอก พ่อมา
พ่อครับ ชีบาว่ากับพ่อ มาพอดีเลยนะ
สั่งให้ตื่นแต่เช้า
ตรงเวลาเป๊ะเลย
เฝ้าซ้อมเพลงดาบเพลงทวน นี่กำลังจะออกไปไหนกัน
พ่อจ๋าก็ว่าเตโมยินน่ะให้ชีบาน่ะ อยู่แต่หมู่บ้านเตปะวะแห่งนี้รู้หรือเปล่ามันน่าเบื่อแค่ไหน อยู่แต่ในดงกะเหรี่ยงเนี่ยมันอดอู้อยากไปในเมืองบ้างเปิดหูเปิดตา อยากรู้คนในเมืองน่ะเขาใช้ชีวิตยังไงพ่อจ๋าให้ชีบาไปเถอะนะไปแป๊บเดียวชีบาเขากลับแล้ว
ลูกเอ้ยอยู่ในดงกะเหลี่ยงนี่ก็แสนจะสุขสบายจะไปทำไมในเมืองหลวง ในเมืองหลวงน่ะไม่มีใครที่จริงใจกับเรามีแต่หน้าไหว้หลังหลอกเชื่อถืออะไรไม่ได้เชื่อพ่อเถอะเจ้าอย่าไปเลย
พ่อจ๋าพ่อลืมแล้วหรือไงว่าชีบาน่ะก็มีฝีมือเหมือนกันพ่อสั่งสอนเอาไว้ไม่ยังกลัวเลยนะการจะทำร้ายลูกลูกดูแลตัวเองได้
อันเพลงดาบของเจ้าน่ะที่ว่าเก่ง
พ่อขอไปเถอะ
แต่ก็ยังไม่เจนจัดเจ้าต้องเลี้ยงเพลงดาบคู่ให้ชินให้ชำนาญซะก่อนแล้วพ่อจะสอนเพลงทวนให้กับเจ้า แต่วันนี้เอาเถอะ ในเมื่อลูกตั้งมั่นอยากจะไปเที่ยว
เออ
พ่อก็จะให้โอกาสลูกสักครั้งหนึ่ง
โอเค
มาไปเจ้ามาดวลกับพ่อสัก3 เพลงถ้าเจ้าชนะพ่อได้พ่อจะให้ไป
นะ
ฮะดวลสามเพลงชนะปุ๊บได้ไปเลยนะ
ชนะเพลงใดเพลงหนึ่งพ่อให้ไปเลยมาดวลกัน3
ตกลงครับพ่อ
เพลงเลย
แกพูดเองนะ
อ้าวฉันคนใหญ่ฉันพูดคำไหนคำนั้น
แน่นะ
แน่สิ
อ่ะ
กูก่อนเลย
ดวลกันเลยดวลกัน3
เอาเลย
เพลงเลยถ้าชนะเพลงใดเพลงหนึ่ง
สามเพลงสามเพลง
ก่อนเราเพียงคู่เคียงเด็ดดอกไม้รวมตน
ให้ไป
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคองโสดความสาวให้น้ำใจจะคอยใครเรานา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้ก็เคยเสียงใจ
เบอร์นี้เจ้าเคย ออกมา เข้าสู่บริการรับฝากเฮ้ย
อ้าว
อะไรเนี่ย
ก็พ่อบอกว่า
ก็มาแลกเบอร์โทรอะไรกันตอนนี้
ก็พ่อบอกกับลูกว่าดวลกันสามเพลงสามเพลงปุ๊บลูกชนะได้ไปเลย
เนี่ยสามเพลงแล้วเนี่ย
เนี่ยเพลงที่สามพอดีนะครับพ่อ
เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้ชีบามันไม่ใช่คนละเพลงแบบนี้ที่พ่อบอกว่ามาดวลกันสามเพลงนี่หมายถึงว่ามาดวลเพลงดาบกันสามเพลงถ้าลูกชนะเพลงใดเพลงหนึ่งพ่อถึงจะให้ไป
อ้าว อ้าว เอาก็แกพูดไม่เคลียร์นะ
เห็นบอกสามเพลงนึกว่าร้อง
ก็มึงฟังไม่ได้สับนี่หว่า
โอ้ตายแล้วเอาไงดีวะ
ไม่เป็นไรเพลงหนาวใช่ไหม
ไหวไหม
พ่อเขาแก่แล้วพ่อเขาแก่แล้ว
เพลงดาบเพลงดาบ
เออสู้มึงไม่ได้หรอก
สู้ไม่ได้หรอกกำลังหนุ่มไฟแรงอยู่
ใช่
ไอ้เราก็นึกว่าร้องเพลงเสียเมื่อกี้
ก็นั่นน่ะสิ
ก็เห็นบอกสามเพลงนึกว่าให้ร้อง
พูดไม่เคลียร์
ทีบาอุ้ย
เฮ้ยวน
ชีบาก็พยายามสู้แต่พ่อก็จะไปเที่ยวครับ
ถีบวนถีบวน
เพลงแรกก็แพ้ไปแล้วครับผู้ชมที่เคารพครับ
โอ้โห อะไรเนี่ย
ยังเหลืออีกสองเพลง
ถีบวนถีบวนเดี๋ยวก็เหนื่อยตายแล้ว
เพลงต่อเพลงต่อ
เหลืออีกสองเพลง
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ
ยังแข็งแรงอยู่
อย่าเข้าปะทะโดยไม่จำเป็นเลย หลอกล่อวนเข้าไว้ คนแก่เหนื่อย
เพลงที่สองก็แพ้แล้วครับผู้ชมที่เคารพโอ้โหสู้ไม่ได้ซะแล้ว
ไม่ได้ไปแน่ลูกเอ้ย
เดี๋ยว พ่อ
ทำไม
แป๊บหนึ่ง ขอเวลานอกก่อนพี่แก
ตายตาย
มานี่สิ
ไหนมึงบอกมึงหนุ่มแรงดีไง
ไม่คิดเลยว่าพ่อฝีไม้เลยมันจะดีขนาดนี้
โอ้พ่อเขาเก่งนะสิ
ขนาดแก่แล้วนะเนี่ย
ก็ใช่
ถ้าสู้ต่อไปแล้วแพ้แน่เลย
จะเอาทำไงดีอะ
เอางี้ต้องมีวิธี
ทำไง
เดี๋ยวจะสู้กับพ่อไว้นะได้จังหวะปุ๊บส่งสัญญาณให้ไอ้เต่า มึงตีศอกพ่อเลย
ตีศอก
ส่วนพี่แกได้จังหวะปุ๊บยักหน้าปั๊บเนี่ยขัดขาพ่อเลยนะ
เอาได้
ใครก็ได้
ได้
มึงจะเอาอะไรแน่
อะไรก็ได้
มา
เปลี่ยนใจหรือเปล่า
ไม่ครับพ่อ
ยังสู้ต่อใช่ไหม
อันนี้ของจริงมาแล้ว
เอาอย่างนี้อันสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่ได้
พ่อจะไหวไหม
<laughs> พ่อสบายอยู่แล้ว
เอาเว้ยเดี๋ยวมึง
ถ้ามีแบงค์ร้อยซับเหงื่อสักใบสู้ตายเลย
นั่นแน่
พ่อสบายแต่ลูกไม่สบายเลย
ดูเดี๋ยวคอยดู
ไอ้เต่าเดี๋ยวมึงขัดขาเดี๋ยวกูตีศอกเองพ่อต้องกูนี่
พี่แก เร็ว ตีศอกตีศอกตีศอก
เฮ้ย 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 ตีทำไมเนี่ย
ไอ้เต้า
เอ้าพูดจัง
ขัดขา
สู้อยู่ เอา มันไม่ได้เลอะ
อ้าว
มึงจะขัดทำไม
มึงจะหาหวยไล่ควาย
มานี่ โอ้โห แกก็ยังโง่อีกนะเนี่ย
เป็นไง ง้อยังไงกูตีแม่นเลยเปี้ยเปี้ยเปี้ยเลยนะ
จะบ้าหรือไงมึงเข้าใจความหมายผิดแล้ว
แดงเลย
กูขาดจนหนังจะถลอกแล้วน่ะ
ไอ้ที่ให้กูตีศอกเขาเนี่ยจะไม่ไปตีศอกเขาให้ทำอย่างนี้เขาล้ม
อ่ะ
ส่วนขัดขาเนี่ยเอาขาไปขัดเขาให้เขาล้มจะได้แพ้กู
เอาอย่างนั้นล่ะ
ก็กายเข้าใจสิขออีกรอบหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตีซะศอกแดงเลย
ให้ รีบไปเร็ว
ชนะแล้วไปเถอะ